แต่สถานการณ์ฉุกเฉินแต่ไม่ไม่นำเสนอข่าว แต่ไม่ใช่เป็นบัตรเบ่งที่ไม่รู้ว่าคุณมาจากสำนักข่าวไหน ขอข้อมูลเอกสารจากทางราชการต่างๆได้ อ่าอันนี้ก็คือของสื่อเลยนะคะ อ่าต่อมาเสรีภาพ เมื่อมีสิทธิแล้วก็ต้องมีเสรีภาพ เสรีภาพอันแรกคือเสรีภาพด้านข่าวสาร freedom ที่คุณได้ข่าวมา คุณก็ต้องเขียน ว่าคุณไปสัมภาษณ์ใคร ธุรกิจคนหนึ่งแล้วนักธุรกิจคน
นกน่ารักจัง
เอามา
เขาชมกันเขาชมกันว้า
เป็นที่อะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ กูต้องเขินมึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นศิลปิน
เล่นอันนี้ไงเล่นเล่นตาม
เออ เออตาย คือมึงดูดู
เขาเรียกเขินกบเกลือ
มึง มึงทำไมพักนี้มึงทำไมพักนี้กูปวดไหล่จังวะ มึงไปทำอะไรมา เฮ้ยผู้ชายว้า หึ
นั่นไงหนังสือกูใช้ได้ที่ไหนกูว่า แต่กูกูดูไม่ไหวกูกดไปดูซีซั่นสองกูงงเหมือนเอาซีซั่นแรกมาทำใหม่
ใช่ใช่กูไม่ดูซีซั่นสอง
อืม
กูดูซีซั่นแรก
ไปไหนต่อ
แล้วใส่แมสใครจะจำหน้าได้นะฮะ
จำได้
โอ้
เก่ง
ยจำได้เลย
เออ
จำได้เหมือนกัน
อืม
ตอนแหล
อืม สภาพตอนมาเรียนกับไปร้านเราก็จะแบบ
อย่าพูด เงียบ
เรียบร้อยนะฮะโดนแฉแล้ว
ไอ้บุกูดูไอ้วุ้นแบบอืม พอมาเจอที่มอปุ๊บ
ใครวะ
เนี่ยเจอมาสภาพนี้อีกแล้ว
อันนี้คือชีวิตจริง
ดีจริง
อยู่จริง
ไปกินเหล้าอย่างหนึ่ง อุ้ย
เมื่อคืนก็ภาพลวงหลอก
อยากไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
ไปดิ เนี่ยสงกรานต์เนี่ยไปถ่าย แกเล่นที่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยว
อยากเล่นน้ำเหรอทำไมไม่บอกเล่า
ไม่เป็นไร
เราไม่ชอบน้ำเหลืองอ่ะ
ให้เกียรติแกก็หวยกูนิดนึงเรียกแล้วไม่กล้าแดกเลยดอก
เราสาดด้วยน้ำเหลืองเลย
ไปกินข้าวกันนะ
น้ำเหลือง
เรียกซะกูอิ่มเลย
กินน้ำเหลืองทำไมไม่เข้าใจ
กินอะไรอ่ะ
นางฟ้า
คนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้า
คนนี้นางฟ้าดาวฟ้าดาวฟ้า
ฟ้านางฟ้า จริงนะจริงนะจริงนะเนี่ย
เพลงอะไรวะ
จริงนะจริงนะเคยได้ยินเหรอเฮ้ยไม่เคยดูเหรอ
เอาไปได้ตามมีม ไม่เคยดูหรอกระเทยปะทะคนบ้า
ไม่
อืม
คนบ้ายังยอมอ่ะ
มันคืออะไรใน TikTok เหรอ
เปิดเปิดเปิด นางฟ้านางฟ้า โอ้ยมันนานมากนะเนี่ย
มันมีมนานมาก
เฮ้ย ภาพแตกตำนานทุกอัน ภาพแตกด้วย
เออเหรอ
อันนี้ก็นางฟ้าแต่เห็นหน้าชัดนะภาพแตกคนบ้าอย่างอึ้ง
อ่ากระเทยเหรอ
คนบ้ายังยอมอ่ะ
คนนี้ก็นาง
battle battle
เขาพูดว่าอะไรนะ
คนนี้เนี่ยร้องเพลงอะไรสักอย่าง
ไม่ไอไอคนกระเทยอ่ะ
คนบ้าเดินหนีปะ ถ้าจำไม่ผิด คนนั้นคนนั้นคนนั้นเนี่ย
เออ เออไอไอไอก็โป๊สมัยใบเตยดังอะมึง
เออเออเอออย่างเดียว แล้วกูชอบมายืนข้างกล้องแล้วหน้ากูก็ใหญ่
ค่ะก็
สัมภาษณ์
ฝากติดตามด้วยนะ
ระหว่าง sigma boy
คะ ติดตามอะไรเอ่ย
ติดตามชื่อช่องอะไร
ชอบแบบไหนครับ sigma boy หรืออะไร
ชื่อช่องอะไร
Belle's Glitter
จำได้ ไอ้โมจำได้กูเพิ่งเปลี่ยนเลยวันลงคลิปอ่ะ
Belle's Glitter
ตอนแรกจะชื่อจิงกะเบลด้วยนะ แต่ว่าไม่เอาตลกอ่ะ
จริง
จริงครับ
ต้องแยกกันแล้ว
ดูหนัง
ใช่
มีเรียนปะ
มีเหรอ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปเรียนไง ไปซ้อมกับเพื่อน
ไปแล้วเหรอ ซ้อมที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ อาจจะไปนู่นก็ได้ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน <laughs> ฮะ ไปหาเพื่อน ตอนนี้เรากำลังจะสาย นาทีชีวิตสอบด้วย ตรงทางเดิน เดิน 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 ตรงทางเดินเหรอ
เห็นตรงทางเดินป้าทางเดินเชื่อมอ่ะแล้วแล้วมันจะมี ได้ยินได้ยินเสียงป้าที่เขาแบบพูด
แป๊บหนึ่งกำลังหาทาง อุ้ยทำไมหน้าดำจัง เนี่ย ตอนเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงไหนอ้าวมึงคุยกับเบล
ฮัลโหล
มันเปิดกล้องอยู่
ฮัลโหล
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
กูยังไม่เจอมึงเลย
<laughs> ไม่กูเจอ กูเจอตลาดไม่ใช่เจอมึง ภารกิจตามหาเพื่อน เฮ้ยมันมีตลาดตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ เอ้ยเจอเต้นแล้ว ยังไม่เจอพูดเล่น เจอแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องอะไรเพราะฉะนั้นต้องอะไร ชาไทยก็ต้องกินนี่เลยค่ะธ นาชาใต้ไม่จำเป็นต้องไปกินถึงภาคใต้ก็ได้กินชาไทยไม่ใช่พูดอย่างนี้จริง
insert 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 บูม บูม
ไม่จำเป็นต้องนะคะว่าต้องไปถึงตลาดวันเซฟวันโกนะคะอบอไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องไปเนาะเราสามารถอยู่ที่นี่ได้เลยนี่ตลาดกูเดย์มาร์เก็ตแปดโมง
อาบจนแก อาบจนแก กินอะไรคะ
เรื่องของผมครับ
ที่ทำสัญญาณมือของความได้ซื้อข้าวกินได้เลยนะคะซื้อข้าว
ไม่ขายแล้วแม่ผมแป้งซื้ออะไรมากิน
ซื้อนี่ค่ะเต็มเลย
ได้กินเหรอแต่ว่าร้านนี้วันนี้ไม่มีครูครูปูข้าวแกงปักใต้ไม่มาเนาะวันนี้เนาะเออสามารถซื้อร้านอื่นได้แทนเนาะจ้า
กินหมดเหรอ
อ่ะ
ไปซื้อแล้ว
ไปซื้อแล้วไหมไปซื้อแล้วเดินแล้ว
ฉันไปซื้อแล้วแต่ถ้าเดินนางเดินกลับมาแล้วไม่ซื้อเนี่ยเราบูลลี่นางอีกรอบหนึ่ง
เออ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 
เอาแก้วหนึ่งค่ะ
หรือว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วพี่เอเคคนเยอะว้ายคนเยอะแล้วค่ะ
ว่าแฟน จริงเพราะว่ากลางวัน
ซื้อได้เลยนะคะจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สิบบาทสิบบาทเท่านั้น เคยฟังว่าตามแบบของถมของ
เท่าไหร่คะ
ถ้าคุณมาตลาดกู๊ดเดย์มาร์เก็ตแล้วไม่ซื้อ
หรือว่า
ถือว่าผิดนะคะ แต่ว่านอกจากนี้ในนิวยอร์กพาร์คอะค่ะก็คือคนเขาชอบเอาแบบเสื่อมาปูเวลานั่งปิกนิกเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนประเทศไทยเราหาของกินง่ายกว่านะคะเราสามารถซื้อของกินบริเวณบริเวณนี้นะคะไปนั่งปูสาดตรงบริเวณหน้าห้องสมุดได้เช่นกันค่ะ
แม่
ซึ่งไม่มีใครมาปูแล้วก็นั่งคุยกับมดเลย
น้ำมะพร้าว
ได้อ่ะตรงจุดแปลกมากเลยตอนนั้นมันเคลียร์กัน
ปะ
มาอยู่กับถุงแป้งดีกว่าค่ะทุกคน
แล้วแกไม่พูดอะไรเลยเหรอ แกช็อต feel กล้องทำไม
มึงคนนั้นเขามองกูนะ หัวจะโดดเท้า
มึงสวยนินทาเขาเหรอคะ
เออเขามองตั้งแต่หัวจะโดดเท้า
สวยไงเราสวย
กูงงมากเลยอ่ะหันไปพอดีเขาคงเขางงอีนี่ถ่ายอะไรวะ
เออเราสวยอย่าไปงงดิ
วันนี้เป็น vlog จริงๆนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นคณะตลก
ครั้งนี้ก็คณะตลก
เขาใส่หมวกแล้วหน้าดำจังวะ
ครั้งนี้คณะหมูกรอบ
ครั้งนี้ก็คณะตลก
ชาเขียวปั่น Is the best
เราซื้อไหม
ยังสั่งอยู่
อ๋อ
เราสั่งแล้ว อันนี้ชาเขียวส้ม
เหรอ ไม่เคยกิน
อืมชาเขียวส้ม
ตอนนั้นมันย้อนแสงมาอยู่ตรงนี้ พอแล้วหกนาทีแล้ว ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ทุกคนเมื่อกี้เราเจอจุง
ฮะ
นู่นไง
ใครนะ ใช่เหรอ ไม่ได้มอง หมาม้าทำอะไรอ่ะ
เด็กงูใครสักคนหนึ่งอะ
อะไรอีก เอาป้าเอาป้า นี่นะคะ นวัตกรรม เราเสียสละ iPad
กะหล่ำปีไหม
ที่เขาลืมน้ำซุปเราหรือเปล่า พี่คะขอความช่วยเหลือ หนูยังไม่ได้หม้อค่ะ โอ้โอ้ เสื้อขาวยังปลอดภัย
ก็ยังไม่ออก
ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะอ๋อถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เบลจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะ บ๊ายบาย ไปแล้วเหนื่อยมาก